ทีนี้เราก็จะมาต่อกันใน part ที่สองนะครับ ใน part ที่สองก็จะเป็นขั้นตอนที่สามและขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สามก็คือการออกแบบวิธีการแก้ปัญหากับขั้นตอนที่สี่คือการวางแผนการดำเนินการแก้ปัญหา ในส่วนของขั้นที่สามเนี่ยมันก็จะต่อมาจากขั้นที่สองคือเมื่อเราระดมสมองหาประเด็นปุ๊บสืบค้นข้อมูลมาทำเป็น mind map แล้วก็เปรียบเทียบและว่าเราจะเลือกแก้ไขปัญหาด้วยประเด็นไหนบ้างนะครับหรือใช้วิธีการใดบ้างเนี่ยเราก็จะต้องมาทำการออกแบบแล้วว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ซึ่งการจะแก้ปัญหาเหล่านี้มีทั้งหมดสามขั้นตอนย่อยในส่วนของขั้นตอนที่สามนี้ ขั้นตอนย่อยแรกเลย สามจุดหนึ่ง นะครับ จะต้องทำการวิเคราะห์เฉพาะองค์ประกอบที่จำเป็นต่อการแก้ไขปัญหาเท่านั้นนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์ได้แล้วปุ๊บว่าอะไรบ้างที่จำเป็น ก็จะนำมาสู่การสร้างทางเลือกที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหา ท้ายที่สุดเมื่อสร้างทางเลือกเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาถ่ายทอดความคิดว่าเราจะแก้ปัญหานั้นอย่างไร รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ มาดูอันแรกก่อน เราจะวิเคราะห์ได้ยังไงบ้างล่ะ มันมีเทคนิคครับ เทคนิคที่ชื่อว่าการวิเคราะห์แบบ Function Analysis Diagram มันคือการวิเคราะห์เฉพาะองค์ประกอบที่จำเป็นเพื่อแยกเฉพาะองค์ประกอบแต่ละส่วนนั้นนะเอาที่เฉพาะที่จำเป็นว่าแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้าง เมื่อเราเห็นแล้วว่ามันแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้าง เราก็จะรู้แล้วว่าอันไหนจำเป็นหรือไม่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีของอ่ะไม้เท้าผู้สูงอายุนะครับ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วไม้เท้าก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะ บางทีมีหลากหลายสีสันด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราจะมาวิเคราะห์ว่าอะไรบ้างล่ะที่มันเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นเท่านั้น เราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยอย่างตัวไม้เท้าเนี่ยมันก็จะมีหลักๆมันต้องมีที่จับนะ มันต้องมีแท่งค้ำยันนะ แล้วมันต้องมีฐานขาดสามอย่างนี้ไม่ได้ แต่ส่วนที่จะมีเพิ่มขึ้นมา มีได้ไหมก็มีได้ แต่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น การที่มีไม้เท้าแบบนี้อาจจะมีคนที่พัฒนาแบบมีฟังก์ชันเสียง กดปุ๊บมีเสียงเตือนอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมก็ไม่ สิ่งที่จำเป็นก็จำเป็นแค่ที่จับแท่งค้ำยันแล้วฐาน ซึ่งเวลาเราวิเคราะห์องค์ประกอบที่จำเป็นเนี่ย เราก็จะต้องทำการวาดภาพเป็นแบบภาพแบนหรือภาพสองมิติเนาะ แล้วเขียนว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไร หรือทำหน้าที่อะไร แค่นั้นพอ เราไม่จำเป็นต้องไปวาดลวดลายที่มากมาย หรือวาดเป็นลายมังกร ลายคิตตี้ อะไรเงี้ย ไม่ต้องนะครับ เราก็เอาเฉพาะพื้นฐานให้เราพอเห็นว่าเจ้าสิ่งนี้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรแบบแบนๆ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง ถ้าอย่างในกรณีของเราที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนาะ คือเครื่องช่วยฟังที่เราเลือกมาจากขั้นตอน อ่า จากขั้นตอนที่สองแล้วว่าเนี่ยเราจะเลือกอุปกรณ์การถ่ายทอดเสียงแบบเนี้ย เราก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเลือกมาเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่มันจำเป็นหรือมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่มันจำเป็นของอุปกรณ์นี้ ซึ่งเราก็จะมาทำการวาดแบบภาพแบนเสร็จแล้วปุ๊บเราจะเห็นแล้วว่าอ๋อจริงๆเจ้าเครื่องเนี่ยมันมีหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณหกส่วน ก็คือมีเจ้าตัว อ่า ส่วนของอุปกรณ์ถ่ายทอดเสียง อุปกรณ์รับเสียง ปรับระดับเสียงสำหรับเปิดปิด วงจรขยายเสียง แล้วก็แหล่งกำเนิดไฟฟ้า มีหลักๆอยู่ประมาณแค่นี้เองหกส่วน ส่วนอื่นจำเป็นไหมอ่ะอาจจะไม่จำเป็นนะครับ ดังนั้นโอเค เรารู้แล้วว่า สิ่งที่มันจำเป็นกับการที่เราจะทำเครื่องช่วยฟังมีอะไรบ้าง เมื่อเรารู้แล้วปุ๊บ เราก็จะต้องทำการออกแบบแนวทางการแก้ไขปัญหา ซึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ต้องอาศัยอะไรบ้างล่ะ ก็จากขอบเขตของปัญหาไงที่เราทำในขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วก็ข้อมูลองค์ประกอบพื้นฐานจากในขั้นตอนที่สอง แล้วก็องค์ประกอบที่จำเป็นจาก สามจุดหนึ่ง เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะต้องมาทำการพิจารณาเลือกแนวทางเหล่านั้น พิจารณาจากอะไร นี่ไง เราก็ต้องพิจารณาจากเงื่อนไขของขอบเขตบ้าง ข้อดีข้อเสียบ้าง หรือทรัพยากรทางเทคโนโลยีบ้าง รวมถึงผลกระทบต่างๆ ความประหยัดความปลอดภัย แล้วก็การบำรุงรักษา เอาง่ายๆ ให้เหมือนตอนเวลาเราเลือกแฟนถูกไหม เวลาเราเลือกแฟนเราคุยสมมุตินะ ถ้าคุยหลายๆคนหรือเลือกว่าจะจีบใครคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ต้องมาทำการเลือกแล้วว่าเฮ้ย คนที่หนึ่ง เฮ้ย เราลองให้คะแนนสิ คนที่หนึ่ง คุยเก่ง คุยไม่เก่ง คนที่สอง อ่ะ คนที่หนึ่งกับคนที่สอง ใครคุยเก่งกว่ากัน คนที่หนึ่ง คนที่สอง ใคร อ่า ใจดีกับเรามากกว่ากัน ใครที่เห็นเราสำคัญมากกว่ากัน อะไรแบบนั้นเป็นต้น แสดงว่าการที่เราจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องตั้งเกณฑ์ในการเลือก ถูกไหมครับ ซึ่งการตั้งเกณฑ์ในการเลือกไม่ยาก ลองดูอย่างตัวอย่างนี้ก็ได้ จริงๆ การใช้บอร์ดเนาะ อย่างเช่นวงจรบอร์ดการขยายเสียงเนี่ย มันมีหลากหลายแบบ ครูลองยกตัวอย่างเอาแค่เฉพาะ สอง บอร์ด สมมุติว่าถ้าเราจะต้องเลือกระหว่างบอร์ดที่หนึ่งกับบอร์ดที่สอง ทำยังไงล่ะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าตารางเกณฑ์ในการพิจารณา คือลองมาเขียนเลยเป็นตารางเลยว่า เฮ้ย บอร์ดที่หนึ่งรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ แล้วในบอร์ดเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างในแต่ละแบบ อ่ะ เราก็เขียนมาเลยอย่างเช่น วงจรแบบที่หนึ่ง เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากี่โวลต์ ใช้กระแสแบบไหน ความจุสูงสุดเท่าไหร่ อ่ะ แบบนี้เป็นต้น แบบที่สองเป็นยังไงก็เขียนข้อมูลมา เสร็จแล้วข้อสำคัญมันอยู่ที่ด้านบนนี้ครับ คือเกณฑ์การพิจารณา มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองส่วน สังเกตส่วนแรก ส่วนแรกมันจะเป็นรายละเอียดว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ล่ะ อ่ะ ส่วนที่สองคือระดับคะแนน ยกตัวอย่างเช่น การเราที่เราจะตัดสินบอร์ดวงจรไฟฟ้าของเราเนี่ย อ่ะ เราบอกว่า เฮ้ย เรามีเกณฑ์อยู่ทั้งหมด ห้า เกณฑ์ เกณฑ์แรกคือหนึ่ง เรื่องพลังงานกระแสไฟฟ้านะครับ ถ้าพลังงานน้อย อ่า เอาไปหนึ่งคะแนน คือใช้พลังงานแค่นิดเดียวเอง ไม่ใช้พลังงานเยอะ เอาไปหนึ่งคะแนน แต่ถ้าเกิดเจ้าบอร์ดไหนที่ใช้พลังงานเยอะ ศูนย์คะแนน หรือเกณฑ์ที่สอง คุณภาพของเสียงที่ได้ ถ้าเกิดไม่มีเสียงรบกวนเลยเนี่ย เอาไปเลยหนึ่งคะแนน แต่ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนเยอะ เอาไปศูนย์คะแนน หรือเกณฑ์ที่สาม การปรับเปลี่ยนความ อ่า ความดังหรือความเบาของเสียงเนี่ย ถ้าเกิดปรับง่าย เอาไปเลยหนึ่งคะแนน แต่ถ้าปรับยากเกิน เอาไปเลยศูนย์คะแนน หรือการประกอบการซ่อมแซม ถ้าเกิดมันสามารถประกอบได้ง่าย ซ่อมแซมได้ง่าย เอาไปหนึ่งคะแนน แต่ถ้ายากก็ศูนย์คะแนน สุดท้ายครับ ราคา เฮ้ย ถ้าเกิดเจ้าบอร์ดเนี้มันมีราคาถูก เอาไปเลยหนึ่งคะแนน แต่ถ้าเกิดบอร์ดนี้มีราคาแพง ก็ศูนย์คะแนน อันนี้คือตัวอย่างเกณฑ์การพิจารณา เสร็จแล้วเราก็ลองดูซิว่าเจ้าบอร์ดนี้มันเป็นไปตามเกณฑ์ของเราไหม ยกตัวอย่างเช่น บอร์ดที่หนึ่งเราจะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย มันมีดีหมดเลยนะ เพราะเราได้หนึ่งคะแนนถูกไหมเราจะสังเกตเห็นว่าอันไหนที่ดีเอ้ยได้หนึ่งคะแนนแต่แสดงว่ามันได้ศูนย์ในช่องการประกอบซ่อมแซมหมายความว่าไงแสดงว่าบอร์ดนี้อาจจะประกอบหรือซ่อมแซมยากแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับบอร์ดที่สองตามที่เราให้คะแนนแล้วเฮ้ยมันได้หนึ่งหมดเลยนี่หว่าพอรวมคะแนนมาบอร์ดหนึ่งได้สี่บอร์ดสองได้ห้าง่ายไหมทีนี้ง่ายแล้วว่าเราจะเลือกอะไรก็ไม่ยากเลยซึ่งถ้าเราจะเห็นจากตารางนี้แล้วเราก็น่าจะเลือกจากบอร์ดหรือวงจรที่สองถูกไหมครับเพราะมันได้ห้าคะแนนดูแล้วมันครอบคลุมที่สุดนะครับ ทีนี้เลือกแล้วยังไงต่อล่ะเออเรามาดูอันนี้ครับ ในความเป็นจริงแล้วเราไม่มีทางที่เราจะสร้างนวัตกรรมด้วยการเลือกเพียงอย่างเดียวอย่างในกรณีนี้เออเราเลือกได้แล้วแหละว่าเราจะใช้บอร์ดที่สองแต่ในบอร์ดที่สองนี้มันจบแค่นี้ไหมล่ะ ในบอร์ดที่สองเมื่อเราจะทำได้บอร์ดเสร็จปุ๊บมันยังต้องหาอุปกรณ์การรับเสียงหาอุปกรณ์การถ่ายทอดเสียงแล้วก็หาแหล่งกำเนิดไฟฟ้าอีกอย่างกรณีอุปกรณ์การรับเสียงก็ต้องมาเลือกอีกซึ่งอย่างในวงจรที่สองเนี่ยเราก็ต้องมาทำการเลือกอีกว่าเราจะเลือกอุปกรณ์รับเสียงแบบไหนจะเลือกเป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองหรืออย่างอุปกรณ์ถ่ายทอดเสียงมาหรือตัวลำโพงจะใช้เป็นหูฟังดีไหมหรือจะเป็นลำโพงดีหรือแบบที่สามแหล่งกำเนิดไฟฟ้าอ่ะแล้วจะใช้แบตเตอรี่แบบไหนล่ะหรือใช้ถ่านแบบไหนล่ะมันก็ต้องมาเลือกอีกดังนั้น ในกรณีนี้อ่ะอย่างกรณีนี้เป็นต้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลือกแล้วแต่เราการที่เราจะเลือกนี้เราจะต้องไปทำการเปรียบเทียบก่อนนะว่าแต่ละแบบข้อดีข้อเสียอย่างไรให้คะแนนมันเลยตามเกณฑ์การเลือกของเรานะครับซึ่งในกรณีเราเลือกแล้วสมมุติเลือกเสร็จปุ๊บเอ๊ะยังไงดีล่ะก็ลองเอาไปประกอบทีนี้พอประกอบมาถามหน้าตาแบบนี้ก็มันก็ใช้ได้นะไม่ใช่ใช้ไม่ได้แต่ถามว่ามันน่าใช้ไหมล่ะคนจะกล้าใช้หรือเปล่าผู้สูงอายุจะกล้าใช้ไหมมันก็คงไม่กล้ามันจึงนำไปสู่ขั้นตอนที่ สามจุดสาม นั่นก็คือการ ออกแบบหรือถ่ายทอดความคิดนั่นเองนะครับว่าการที่เราจะได้มาแล้วแหละเจ้าตัวเครื่องนั้นนวัตกรรมของเราแต่จะถ่ายทอดความคิดยังไงหรือออกแบบยังไงให้มันดูน่าใช้มันก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการทำผ่านภาพร่างสามมิติภาพฉายแบบจำลองไปสู่ต้นฉบับเพื่อให้ได้นำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่พร้อมใช้งานดังนั้นมันก็จะเป็น step ไปเรื่อยๆซึ่งการที่มันจะ step ไปเรื่อยๆนี้มันก็ต้องเริ่มจากภาพร่างเนาะภาพร่างเสร็จปุ๊บแล้วก็ไป สามมิติสามมิติเสร็จปุ๊บไปไงต่อเอ๊ะไปภาพฉายต่อได้ไหมไปแบบจำลองไปต้นแบบแล้วก็นำไปสู่ผลิตภัณฑ์ซึ่งเราจะลองมาดูกันนะครับ อันนี้อ่ะ ภาพร่างแบบไหนได้บ้างล่ะเฮ้ยถ้าเป็นแบบสองมิติเราก็จะสังเกตเห็นภาพแบบสองมิติจะเป็นในลักษณะแบนๆภาพที่ไม่ใส่รายละเอียด สีสันที่มันเยอะแยะมากมายให้เห็นว่ามันมีอัตราส่วนแบบไหนภาพแบบไหนเป็นแนวสองมิติแบนๆไม่ต้องทำสามมิตินะครับ ส่วนในถ้าเกิดเป็นภาพแบบสามมิติมันจะมีการทำภาพสามมิติอยู่สองแบบแบบแรกคือภาพสามมิติแบบ oblique ภาพสามมิติแบบ oblique คืออะไรภาพสามมิติแบบ oblique มันจะเป็นการเขียนให้เราเห็น ภาพแบบมุมข้าง แต่เราจะสังเกตเห็นว่าข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้น ย้ำนะ ถ้าเป็นภาพแบบ oblique จะเห็นเพียงข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นคือ นี่ครับหนึ่งแหละเราจะเห็นด้านหน้าชัดเจน นี่คือด้านหน้าของเรา แต่ด้านข้างเราจะเห็นมันเพียงข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้น นี่คือภาพแบบ oblique ลองดูตัวอย่างก็ได้ เราเห็นด้านหน้าเต็ม แล้วก็เห็นด้านข้างใดข้างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบที่สองครับ คือแบบ isometric สังเกตแบบ isometric นี้เนาะ isometric เราจะเห็นแบบด้านข้างทั้งสองข้างเลย ไม่เห็นหน้าเต็มๆ แต่จะเห็นด้านข้างทั้งสองข้าง เราก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมีข้างซ้ายอ่ะข้างขวาข้างหนึ่ง แล้วก็มีข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งเช่นกัน แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นอันนี้คือตัวอย่างความแตกต่างเนาะ ระหว่างการร่างภาพสามมิติแบบ oblique กับสามมิติแบบ isometric นะครับ นี่คือตัวอย่างเนาะการร่างแบบ isometric ต่อมาแบบภาพฉายอ่ะเมื่อเราเฮ้ยทำมาได้แล้วว่าสองมิติเป็นแบบนี้ รูปร่างหน้าตาแบบนี้มาแบบภาพฉายบ้างอ่าในส่วนของภาพฉายเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเห็นทั้งข้างหน้าบนถูกไหมแล้วก็มาเขียนรายละเอียดเพิ่มเติมอีก ข้างด้านหน้าขนาดเท่าไหร่ข้างเท่าไหร่ด้านบนเท่าไหร่ มันจะก็จะเห็นภาพฉายชัดเจนขึ้นว่าเฮ้ยมันดูเริ่มเป็นสามมิติมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ หรือถ้าอันนี้กรณีเช่นใครที่ไม่ได้ไปทำเป็นตัวชิ้นงานแต่เป็นวิธีการ เขาจะเรียกแบบนี้ว่า flow chart หรือผังงาน ก็จะเห็นเป็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ทำอย่างไร ถ้าใช่ก็อ่ะอันนี้เนาะอ่ะถ้าใช่ต้องทำไงต่อ หรือถ้าไม่ใช่ทำยังไงต่อ แบบนี้เป็นต้นนะครับนำตั้งแต่ต้นไปจนจบนั่นเอง อันนี้คือแบบผังงานหรือ flow chart นะครับ หรือแบบแผนภาพอีกอ่ะแผนภาพจะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ต้นจนจบ หรือตัวเห็นตัวงานนั้นมากยิ่งขึ้นว่าใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ภาพเป็นแบบไหนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันนี้คือแบบแผนภาพนะครับ ถัดมาแบบสุดท้ายคือการใช้ซอฟต์แวร์ช่วยหรือการใช้โปรแกรมนั่นแหละ หลักๆมันคือการทำในโปรแกรม ซึ่งเดี๋ยวนี้มีโปรแกรมเยอะมาก อย่างเช่น SketchUp อ่าใครเคยไม่แน่ใจว่ามีใครเคยลองโปรแกรม SketchUp ไหม โปรแกรม SketchUp ก็จะเป็นการทำโมเดลสามมิติ เราก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งนี่ก็จะเป็นการร่างภาพให้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้น อย่างในกรณีเจ้าเครื่องช่วยฟังเองจากที่เราเห็นรูปร่างหน้าตาของเดิมเป็นแบบนี้เรามาทำให้มันชัดเจนขึ้น มองให้มันดูใช้งานง่ายยิ่งขึ้นว่าเราจะทำแบบไหน เราก็ทำออกมาเป็นแบบนี้ เช่น กรณีนี้อ่าทำมาเป็นแบบแผนภาพ isometric เลยอ่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ หรือจะเป็นภาพฉายล่ะ เขียนให้ชัดเจนขึ้นมองเลยขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ หรือผ่านโปรแกรมมาได้ไหมอ่าผ่านซอฟต์แวร์เลยปั้นออกมาเป็นโมเดลเลยว่าเฮ้ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบในส่วนของขั้นตอนที่สามนะครับ ว่าเฮ้ยเจ้าตัวขั้นตอนที่สามตอนต้องได้แบบออกมาแล้ว มันก็นำมาสู่ขั้นตอนที่สี่เมื่อเรามีรู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไร เราก็ต้องมาทำมันจริงๆแล้ว ซึ่งในขั้นตอนที่สี่ง่ายมาก มันคือการวางแผนการทำนั่นแหละว่าเราจะทำมันด้วย ระยะเวลาเท่าไหร่เป้าหมายของแต่ละขั้นตอนคืออะไร ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราจะมาใช้ในการกำหนดในการวางแผนประกอบไปด้วย สาม อย่าง หนึ่ง ต้องกำหนดเป้าหมาย สอง กำหนดระยะเวลาในการทำ และ สาม คือกำหนดผู้รับผิดชอบ เป้าหมายชัดเจนอยู่แล้ว มันต้องกำหนดว่าในแต่ละขั้น อารมณ์เหมือนเราตื่นมาเราต้องระบุว่าเฮ้ยวันนี้ฉันตื่นมาจะต้องทำอะไรบ้าง คล้ายๆกัน อันนี้ก็ต้องระบุว่าในแต่ละขั้นเราจะทำอะไรบ้าง เป้าหมายของแต่ละขั้นคืออะไร และในแต่ละขั้นนั้นต้องมีระยะเวลาที่ชัดเจนว่างานชิ้นนี้ขั้นตอนนี้เราจะทำนานมากน้อยแค่ไหนกำหนดให้เหมาะสม และสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้คือผู้รับผิดชอบ ก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบในการทำงานในขั้นตอนนั้นๆ ซึ่งถ้าดูจากตัวอย่างนี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ซึ่งหลักๆอ่ะเราลองสังเกตเห็น มันก็จะอาจจะเริ่มตั้งแต่การค้นหาข้อมูลเลยก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วอย่างกรณีนี้นอกจากการค้นหาข้อมูลแล้วเอาตัดมาให้ชัดกระชับเลย ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่การออกแบบชิ้นงานใช้ระยะเวลานานแค่ไหน อาจจะเป็นหน่วยเป็นชั่วโมง เป็นวันเป็นเดือนได้หมดขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของงานชิ้นนั้นๆเนาะอย่างในกรณีนี้อ่ะใช้เวลาการออกแบบชิ้นงานหนึ่งชั่วโมงอ่าจัดหาวัสดุอีกอีกหนึ่งชั่วโมงก็คือชั่วโมงที่สองสร้างชิ้นงานก็คือชั่วโมงที่สามที่สี่ทดสอบชั่วโมงที่ห้าแล้วก็ประเมินปรับปรุงแก้ไขชั่วโมงที่หกแบบนี้เป็นต้นแต่ถามว่าถ้าบางคนจะกำหนดเป็นเดือนได้ไหมเป็นปีได้ไหมเป็นวันได้ไหมก็ได้แต่ท้ายสุดกำหนดระยะเวลาให้เหมาะสมตามชิ้นงานหรือพลังงานที่เรากำหนดเราจะสังเกตเห็นว่ารูปแบบการทำตารางเนาะมันจะเป็นลูกศรแบบนี้นะครับคือเป็นขีดอันนี้ตัวอย่างเนาะขีดแล้วก็หัวลูกศรแบบนี้เป็นต้นจะไม่ใช่แค่ขีดอย่างเดียวหรือเขียนอะไรไม่รู้นะครับจะใช้เป็นขีดลูกศรแบบนี้ท้ายสุดเราจะเห็นผู้รับผิดชอบด้วยเราจะต้องทำการกำหนดผู้รับผิดชอบในขั้นตอนนั้นๆให้ชัดเจนว่าในแต่ละขั้นตอนใครเป็นผู้ทำเพื่อที่เราจะได้ง่ายขึ้นว่าเฮ้ยขั้นตอนนี้ติดตามได้ง่ายขึ้นขั้นตอนนี้เฮ้ยถึงไหนแล้วใครทำอยู่แบบนี้เป็นต้นก็เขียนชื่อไปให้ชัดเจนเลยดังนั้นขั้นตอนนี้ไม่ยากเลยนะครับดังนั้นเมื่อเราวางแผนเสร็จเราก็มาลงมือทำไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับซึ่งการที่เราจะลงมือทำสิ่งเหล่านี้เราก็แค่ทำตามให้ได้ตามแผนมันก็จะออกมาเป็นชิ้นงานตามที่เราวางแผนไว้นั่นเองนะครับมาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับในส่วนของขั้นตอนที่สามและขั้นตอนที่สี่ประกอบไปด้วยสองส่วนขั้นตอนที่สามคือการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาก็ สามจุดหนึ่ง ไงอันดับแรกคุณก็จะต้องทำการเอาข้อมูลอ่ะเอาข้อมูลแนวคิดที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาประยุกต์แล้วก็ออกแบบเป็นแนวทางถูกไหมครับเมื่อเราออกแบบเป็นแนวทางเสร็จปุ๊บก็มาสู่ขั้นตอนที่สองก็คือตัดสินใจเลือกเลือกเลยภายใต้ขอบเขตปัญหาความรู้หรือทรัพยากรที่เรามีท้ายสุดขั้นตอนที่สามก็เอาสิ่งที่เราเลือกนี่แหละมาถ่ายทอดความคิดออกแบบรูปร่างให้มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเมื่อออกแบบเป็นรูปธรรมแล้วก็ไปสู่ขั้นตอนที่สี่คือวางแผนการดำเนินงานถูกไหมก็กำหนดให้ชัดเจนว่าจะต้องทำอะไรบ้างซึ่งอย่างที่บอกเนาะมีเป้าหมายระยะเวลาแล้วก็ผู้รับผิดชอบท้ายสุดก็ลงมือทำให้ได้และถ้าจะให้สรุปง่ายกว่านั้นไปอีกนะครับในส่วนของขั้นตอนที่สามบอกแล้วเอาให้ชัดเจนไปเลยขั้นตอนที่สามก็วิเคราะห์องค์ประกอบที่จำเป็นนะครับผ่านอะไรเอ่ย Function Analysis Diagram เสร็จแล้วปุ๊บ เมื่อเราวิเคราะห์องค์ประกอบที่จำเป็นเสร็จปุ๊บ เราก็มาทำการสร้างทางเลือกโดยใช้ตารางเกณฑ์การพิจารณาที่เราให้คะแนน หนึ่ง คะแนนศูนย์นั่นเอง ท้ายที่สุดก็นำไปออกแบบซึ่งมีการออกแบบอยู่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น สอง มิติ สาม มิติทั้งแบบ Oblique Isometric ภาพฉาย ผังงาน แผนภาพ หรือจากโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เราเลือกใช้ เมื่อเราออกแบบได้ก็นำไปสู่ขั้นตอนที่ สี่ คือวางแผนและลงมือทำซึ่งในการวางแผนนั้นต้องกำหนดทั้งเป้าหมายระยะเวลาและก็ผู้รับผิดชอบ ดังนั้นทั้งหมดนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ สาม และขั้นตอนที่ สี่ ของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมครับ